ผมไม่คิดว่าวันนี้มันจะมาถึง เขายังอยู่ใช้เงิน ใช้ความสุข ใช้ชื่อเสียงของเขายังไม่คุ้ม ผมไม่ใช่คนสร้างเขา เขาเก่งด้วยตัวเขาเอง แต่ผมมีพื้นที่ให้เขา เขาเป็นคนมีความสามารถครับ วันที่เขาล้มป่วย ผมมาหาเขา เขาบอกว่าเขาสงสารผมมาก เห็นผมเหนื่อย เขาคือ ทหารเอกคู่ใจของผม เขาคืออาวุธสำคัญของผมอีกหนึ่งอาวุธ แต่ไม่เป็นไรครับ พูดยังไงเขาก็คงไม่กลับมาแล้ว แต่อยากให้พี่รู้ว่า ต่อจากนี้ไป สิ่งที่พี่รัก และคือหัวใจของพี่ พี่แจ๋ว พวกเราก็ยังดูแลเหมือนเดิม ผมดูแลพี่ตั้งแต่วันแรกยังไงจนถึงวันนี้ เราก็ยังดูแลต่อไป พี่ จะอยู่กับผมทุกที่ ผมจะไม่ให้พี่เป็นสัมภเวสีที่เร่ร่อน พี่จะต้องอยู่ติดตัวกับผมตลอดไป โรเบิร์ตสายควันชาติหน้ามีจริง เรากลับมาเจอกันอีกนะพี่ ผมไม่ต้องบอกว่าผมรักพี่แค่ไหน พี่ดูงานพี่ ดูการกระทำที่พวกเราทำให้พี่ครับโชคดีครับพี่ สู่สวงสวรรค์ครับพี่